สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรียนประธาน เรียนประชาชนที่เคารพ จากสถานการณ์การชุมนุมของผู้ชุมนุมทางการเมือง ผู้ชุมนุมได้เพิ่มความรุนแรงในการชุมนุม โดยมีการเผายาง เผาเคหสถาน ได้พบอาวุธสงครามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอาวุธสงครามที่เราจับมาได้นะครับ นี่นะครับ อย่างแรก เขาเรียกว่าปืน อันนี้เป็นอาวุธสงครามนะครับ ปืนช็อตกันนะครับ อันนี้ชื่อว่า Lucky Flame อันนี้เป็นอาวุธที่นำเข้าจากรัสเซียนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น แอล ห้าสองเจ็ด นะครับ ถือว่าเป็นอาวุธสงครามนะครับ ที่เราจับมาได้
ครับผมแล้วก็ได้ทำการสอบถาม ผู้ก่อการร้ายนะครับ ลองได้สอบถาม ถามว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ของปืนรุ่นนี้นะครับ คือทางผู้ก่อการร้ายเนี่ยได้บอกไว้ว่า <coughs> กระสุนปืนที่นำมาใช้ในปืนในปืนกระบอกนี้เนี่ย
อ่า
จะเป็นกระสุนปืนที่ว่าคัดมานะครับ จะเอาเฉพาะกระสุนปืนที่ว่ายทวนน้ำได้นะครับ
อืม
จากลุ่มน้ำอเมซอน แล้วก็จะคัดเหลือเฉพาะลูกปืนลูกกระสุนปืนที่มีความแข็งแรงจริงๆนะครับ นี่จะเป็นเคล็ดลับที่ว่าผู้ก่อการร้ายใช้ในการก่อเหตุต่างๆครับผม
อืมครับ ซึ่งอาวุธปืนชนิดนี้นะครับ เราได้เจอในกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ซึ่งที่ใส่ร้ายว่าเป็นอาวุธของทหารนะครับ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ของทหารนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของทหารทางศัพท์ทหารนะครับ ก็จะเรียกว่าไฟแช็กนะครับ การใช้งานก็จะต่างกัน ดูจากรูปลักษณ์ลักษณะลักษณะนะครับ จะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เห็นไหมนะครับ อ่า แต่วิธีการยิงเนี่ยนะครับ อาวุธสงครามนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีประกายไฟตรงหัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า แต่ถ้าของทหารนะครับ จะเป็นประกายไฟอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ ซึ่งจะต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับผมก็อยากจะให้เข้าใจว่าอาวุธชิ้นนี้ไม่ใช่ของทหารนะครับ จะเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับ ระหว่างประชาของประชาชนที่ว่าคิดว่าอาวุธนี้เนี่ยทหารเป็นเอาไว้ทำร้ายประชาชน
อ่าครับ อ่าครับ
จริงแล้วไม่ใช่ครับ อาวุธทหารที่ว่าทางการรัฐบาลเราใช้คือเป็นแบบนี้
แบบนี้นะครับ ไว้สลายการชุมนุมนะครับ
ครับผม <coughs> แล้วก็อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่ว่าที่เป็นข่าวโด่งดังมากตอนนี้คือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ <coughs> นี่ครับ ตัวนี้เลย
อ่า ตัวนี้เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ จะใส่กระสุนทางนี้นะครับ แล้วก็ยิง
นี่
อ่านะครับยิงยิงเลยไหมครับ
ครับดู ยิงได้ไหมยังยัง
อ่านะครับ
ก็คือดูอาจจะเป็นอาวุธที่ธรรมดานะดูแบบเหมือนของเล่นแต่จริงๆแล้วมันร้ายแรงมากนะครับ
อ่า อ่านะครับ
ก็นี่เป็นอาวุธที่เรานั้นจับกุมได้
อ่านะครับ
จากเหตุจลาจล การชุมนุมในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
ด้วยเหตุนี้นะครับเราจะต้องทางสชนะครับ ศอบช จึงได้ประกาศเคอร์ฟิวนะครับบริเวณที่ประกาศเคอร์ฟิวนะครับก็จะมีพื้นที่ บ้านชมรมนะครับทั้งสามหลังเลยนะครับ ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้น ฟังด้วยนะครับ โดยจะห้ามออกนอก เคหสถานนะครับระหว่างเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า น นะครับห้ามออกจากเคหสถานนะครับถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดฝ่าฝืนนะครับมีโทษตามกฎหมาย มีโทษตามกฎหมายนะครับผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นให้อยู่ในเคหสถาน เพื่อความปลอดภัยของท่าน จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับ ครับผมด้านการทำงานของเจ้าหน้าที่ อาวุธสงครามเมื่อกี้นะครับจึงทำให้เกิดการจลาจลขึ้นการ
อาบน้ำเว้ย อาบน้ำผมจะอาบน้ำ ทำไมทำไมไม่ให้ผมอาบน้ำ
เฮ้ยจะอาบน้ำเหรอครับ
ผมจะอาบน้ำอ่ะ ผมจะอาบน้ำอะไรเนี่ยให้เวลาผมเข้าห้องน้ำแค่แป๊บเดียวเอง
ผม ผม ผมขอเข้าห้องน้ำเหรอครับไม่ได้เหรอครับ
บ้านผมน้ำไม่ไหลอะครับ
แล้วหนึ่งนาทีไงครับ
บ้านผมน้ำไม่ไหลอะครับ บ้านผมน้ำไม่ไหลผมทำไงอะครับ
ผมจะอาบน้ำคุณเคอร์ฟิวบ้าอะไรอ่ะทั้งวันแล้วผมจะผมจะไปไหนอ่ะ
ผมจะอาบน้ำอะครับ คุณเคอร์ฟิวอะไรนักหนาเนี่ยผมจะอาบน้ำเนี่ย
แล้วผม
บ้านผมน้ำไม่ไหลอ่ะ
แล้วผมจะขี้ยังไงเนี่ยให้เวลาแค่หนึ่งนาทีวันหนึ่งอ่ะคุณเคอร์ฟิวอ่ะ เคอร์ฟิวบ้าอะไรวะผม คุณไม่ให้ผมออกผมเผายางนะครับ คุณดูคุณดูคุณไม่เชื่อเดี๋ยว
ผมจะอาบน้ำอะครับ
ยางมาเผา
เผาเผา เผาเผา
จะอาบน้ำจะอาบน้ำ จะอาบน้ำ จะอาบน้ำ ขณะนี้นะคะประชาชนเริ่มมีการไม่พอใจ สถานการณ์เริ่มน่าเป็นห่วง ประชาชนมีน้ำอาบ